กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม MidtionG นะ วันนี้คุณอยู่ในเกม Phantasy Star Online NewGenesis นะครับ อ่ะ ลืมภาคสองอีกแล้วปะทุ โอ้ย เมื่อเออ ช่างมันเถอะ ก็วันนี้ผมอยู่กับอ่าอะไรนะ อ่า เอ บี ซี เปลี่ยนคลาสครับ วันนี้ ก็ อ่ะ กดที่ subclass โอเค ตอนนี้อ่าผมเป็นอะไร Gunner กับ Hunter นะครับนะ ซึ่ง skill point ผมมี ยี่สิบ แล้วนะ ยี่สิบ นะครับ อ่ะ ไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อก็ดูได้นะ นี่ Ranger ยี่สิบ เป๊ะๆเลยนะ ตอนนี้มีเท่านี้นะ แล้วก็คุณจะเห็นได้ว่าเมื่อผมเปลี่ยน subclass เป็น เอ่อ เป็น Ranger นะครับ Power มันจะลดลง หกสิบ นะ skill point ก็คิดซะว่ามีผลก็ อ่า เท่ากับ สาม นะครับ นะ ตอนนี้นะ อนาคตอาจจะเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับ ก็คิดค่าสักประมาณ สาม ครับนะ ประมาณได้ สาม หนึ่ง skill point เท่ากับ สาม อ่า สาม บี พี นะ นะครับ แต่ว่าถ้าเราสวิตช์ลองสวิตช์เป็น main class ดูก่อน อู้ลดเยอะเลยนะ อาจจะเป็นเพราะอาวุธด้วยอะไรด้วยนะ หรือว่าเลเวลของ เอ่อ เลเวลของอาชีพด้วยนะ อาจจะเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อาจจะมีผลด้วยนะ เอ๊ะ อ่ะ อันนี้ มีผลนะครับ อาจจะมีผลในระดับหนึ่งนะ เพราะบาง ตัว อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเลเวลมีผลเท่าไหร่นะ แต่ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่เนื้อหาสาระสำคัญในที่เราจะมาพูดกัน วันนี้จะมาพูดในเรื่องของ เอ่อ หาตังค์ครับ หาตังค์ หาตังค์นะครับ หาตังค์อย่างเดียวเลย หมดคลิปนี้ ก็วิธีการหาตังค์นะครับ คุณก็รู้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 กันอยู่บ้างแล้วนะ ก็ขั้นแรกนะครับ เอ่อ คุณไปฟาร์มนะครับ เอาอาวุธมาขายนะ เนี่ย ขายไป นะ ได้ห้าสิบห้านะครับ หนึ่ง หนึ่งดาว หนึ่งดาวรู้สึกว่าจะได้ห้าสิบใช่ไหม แล้วก็เพิ่มมาทีละห้านะ แล้วก็เพิ่มมาทีละห้า ยิ่งดาวเยอะก็เพิ่มมาทีละห้าครับ สามดาว เดี๋ยว เพิ่งล็อก อ่า ถอดดู ถอดดูก่อน สามดาวน่าจะอยู่ที่หกสิบนะ ถ้าไม่พลาดนะครับ อ่า มีอันสามดาวอื่นให้ขายไหมเนี่ย จะได้ไม่ต้องมาเรียง skill ใหม่ สามดาว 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 โว้ย สามดาว อ่า อันนี้สามดาว อันนี้ก็ได้ เห็นไหมหกสิบนะ ก็เพิ่มทีละห้า ห้าเหรียญนะ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งครับ สำหรับคนที่เอ่อมีอาวุธจนเวลตันเหมือนผมนะ บ้า เอ่อตีบวกเยอะไปหน่อยนะ <laughs> ล่อซะสี่สิบเลยอย่างเงี้ยตีบวกเยอะไปหน่อยนะซึ่ง บางทีอาจจะไม่จำเป็นก็ได้สำหรับบางคนนะครับอาจจะไปฟาร์มเอาอาวุธเลเวลสี่แล้วแล้วค่อยมาตีบวกก็ได้นะครับที่ผมแค่เวลสองนะล่อ stun เลยนะ ถ้าเวลสามเวลสี่ drop มาก็ต้องมานั่งทำของกันอีกนะก็อันนี้ ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ขายอาวุธครับขาย unit ก็ด้วยนะครับนะขาย unit ก็เหมือนกันนะถ้าลอง unlock ก่อน tier สาม หกสิบเหมือนกันนะราคาเท่ากันนะครับ หรือถ้า ไอ้นี่ครับ อ่าอะไรอะ Alpha Reactor นะก็ถ้า ผมไม่รู้ว่าอนาคตมันใช้ทำอะไรนะครับแต่ว่าเขาเขียนบอกว่า เอ่อ can คือ high price อ่ะคือมีมูลค่าสูงนะ ก็เมื่ออาจจะขายแล้วมีมูลค่าสูงครับเพราะราคาขายมันอยู่ที่ อ่าหนึ่งชิ้นราวๆ สามพันห้าร้อย นะครับก็อันนี้อาจจะหาจากใน map ครับเดินหาเอาก็ได้นะ โอเค อีกส่วนหนึ่งที่เราจะหาตังค์ได้นั่นก็คือไอ ยู อาร์ Quest ไอ Quest แดงอะครับ Quest แดงนะ Quest แดงครับลงผมไม่รู้ว่าลงรอบได้รอบละแสนหรือเปล่าหรือว่าลงแค่รอบแรกนะซึ่งวันนี้ผมก็ลงไปรอบหนึ่งครับเป็นเป็นครั้งแรกที่ลงนะพอจบ quest แล้วก็ได้หนึ่งแสนมานะครับแต่ถ้า อ่าอันนี้ไม่ต้องคาดหวังในไอข้อมูลตรงนี้นะเพราะผมก็ไม่รู้ผมเพิ่งลงครั้งแรกคือลงจบครั้งแรกอะผมได้มาหนึ่งแสนแต่ลงครั้งต่อไปอาจจะไม่ได้ก็ได้นะหรือถ้าได้ก็เป็น quest ที่น่าสนใจอีกหนึ่ง quest นะครับที่ลงไปแล้วก็ได้ตังค์ด้วยครับได้อาวุธของ drop ด้วยนะ ก็อันนี้ก็พูดไว้เฉยๆครับไม่ต้องไปจริงจังมันมากนะไอ้ quest แดงถ้าลงได้ทีละแสนก็ รวยนะครับแต่มันก็ไม่ได้มาบ่อยนะทีนี้ ในอีกส่วนหนึ่งก็คือไล่แย่จังคือ quest อ่า quest ประจำวันครับก็ให้ด้วยนะ นะอย่าลืมมาให้อย่างน้อยๆก็ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะซึ่งผมไม่มีตัวอย่างให้ดูว่าผมทำเสร็จไปแล้วนะ แล้วก็ quest รายสัปดาห์นะนี่รายสัปดาห์นี่ตัวดีเลยนะครับนะคือไออย่างเงี้ย complete daily task นะครับคุณทำ ทำ quest รายวันให้ครบ task มันจะมีสักห้าอันใช่ไหมน่าน่าจะประมาณห้าอันนะ ทำสี่รอบนะครับประมาณเดือนหนึ่งมั้ง ก็ตกคร่าวๆก็เดือนหนึ่งมั้งอ่าเอ้ยไม่ใช่เดือนหนึ่งดิอ่าหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมก็สี่วันนะครับทำให้ครบยี่สิบคุณจะได้มาละสองแสนนะอันนี้ก็ สำหรับเอ่อเป็น quest รายสัปดาห์นะครับนะแค่คุณทำ daily ให้ครบครับอาจจะวันหนึ่งอาทิตย์ละสองก็ได้นะก็ได้ก็พ้นอยู่นะครับหรือว่าถ้า คือในเจ็ดวันเนี่ย เจ็ดวันผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟมันอ่าสวิตไอ ไอสัปดาห์ยังไงอันนี้ไม่ชัวร์แต่ว่าก็ใช้เวลาประมาณสี่วันนะขั้นต่ำนะครับหรือถ้าหรือถ้าอาจจะมากกว่านั้นนะ ถ้าคนทำไม่ครบนะครับไม่ครบห้านะในแต่ละวันนะก็อันนี้ก็เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งที่จะได้ตังค์เพิ่มนะ ทีนี้ อีกส่วนหนึ่งที่คุณ สามารถหาได้ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานิดนึงกับการประจนภัยนิดนึงนะ ซึ่งเดี๋ยวผมไปหาดู เดี๋ยวถ้าหาเจอแล้วถ้ามันยาวเกินไปก็อาจจะตัดคลิปนะครับนะ นะ คุณอาจจะตีมอนก็ได้ครับ ได้ทีละสิบถึงยี่สิบนะ แต่ไม่เคยเห็นยี่สิบนาที <laughs> ได้แค่สิบ สิบสอง สิบเอ็ดบ้างนะ ทีนี้ปัญหาของเราก็คือ อ่า อ่า อ่ะ กล่อง ปัง กล่อง เห็นไหม ดอกอะไรปุ๊บ กินเดอร์ เอ็นกินเดอร์ ใคร อ่า เออ ผมก็ลืมบอกไปเมื่อกี้นะ เอ็นกินเดอร์ สามารถขายได้ในราคา สี่สิบ นะครับ เนี่ย เผลอกดขายไปแล้ว สี่สิบ นะต่อ หนึ่งชิ้น ซึ่งคุณเล่นใน map ครับ คุณจะเจอกล่องเขียวใช่ไหม คุณก็ไปตีบางทีถ้าคุณ เอ่อ ไม่อัพอาวุธแล้วนะ ก็อาจจะเอามาขายก็ได้ครับ แต่ว่าไอ ไอตัวนี้เอาไว้ทีหลังดีกว่าครับ เอาไว้เป็นตัวเลือกสุดท้ายเลยนะ ในการจะขายนะ ขายกิน <laughs> เอาเป็นตัวเลือกสุดท้ายในการจะขายกินนะ อ่า ผมประมาณนี้ แต่ตอนเนี้ย ผมยังหาไอ้นั่นไม่เจอเลย เดี๋ยวก่อน ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะตัดคลิปนะครับ เอ๊ะ หรือจะพูดเลย เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกลับไปก่อนนะ อ่า กลับไปแป๊บหนึ่ง กลับไปแป๊บหนึ่ง กลับไปแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ เอ่อ ใน World ครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองนะ คุณจะเห็นได้มุมขวาบนใช่ไหมว่ามี Battle Point เท่าไหร่ แล้วก็สถานที่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปใหม่ โอเค เซา อะไรแป๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ คุณจะเห็นตรงเขียวๆด้านบนใช่ไหม เป็นรูปคล้ายๆจอบจะใช้อะไร ไอ้ตรงนี้ครับก็ผม ผมเรียกว่าเป็นเขตฟาร์มแล้วกันนะ เออ เรียกเป็นแบบนั้นดีกว่า เขตฟาร์มนะครับ นะ เขตฟาร์มก็จะมีพวก แร่พวกสัตว์ให้เป็น monster สัตว์ให้เกิดนะ แล้วก็มีไอ้พวก เอ่อ เครื่องอุปกรณ์เขาเรียกว่าไงอะ พืชผักสวนครัว ยันกระยัน หอยปูปลาอะไรก็ต่างๆนะครับ ที่คุณหาสามารถหาได้นะ ต้นมงต้นไม้เนี่ยสามารถเก็บของได้นะ ก็ใครอยากฟาร์มไอ้พวกนี้ก็ดูดูโซนนะครับ ดูโซนเดินเข้าไปในโซนไหนเขาก็จะมีบอกครับ นะว่าเออตรงนี้นะ ตรงนี้นะเออเป็นโซนฟาร์มนะ แต่มันก็มี monster ให้ตีด้วยครับ เก็บเวลด้วยก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่มันก็ถ้าใครอยากหาหาลงหาแร่ไม่เจอก็มาประมาณนี้ครับ แล้วก็บางจุดก็มีถ้ำด้วยนะ มีถ้ำแต่ว่าถ้ำมันค่อนข้างจะซ่อนนิดนึงนะ ถ้ำก็มีโอกาสเออเออได้ได้แร่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะมันจะขึ้นกระจุกกระจุกหน่อยนะ แต่ตอนนี้ผมยังหาของที่ว่าจะให้ท่านผู้ชมดูไม่เจอนะ ถ้ามันยาวเดี๋ยวก็ตัดคลิปอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเจอแรปปี้แวะอีกแล้ว แล้วทำไมมีตัวเดียวอ่ะ ไหนนะ หาไม่เจอเลย อยู่ไหน หาไม่เจอเลย หาไม่เจอเลย เออ โอ้ บอส ตัวเบลอเลย ว้าว กล่องทองด้วยฮะ ได้อะไรเอ่ย กล่องทองส่วนใหญ่ก็ได้แร่ แต่ก็ไม่ค่อยพบเจอ อ่า ลงถ้ำอีกแล้วเหรอเนี่ย เห็นไหม ลงถ้ำก็เจอ โอ้โห อ๋อ ลงถ้ำเลย คลิปยาวแน่เลย คลิปยาวแน่เลย ถ้าไม่ตัดนี่ก็ โอ้โห ยาว เห็นไหมครับ ลงถ้ำก็เจอเยอะนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าถ้ำจะหาง่ายๆนะ บางที ลงมาก็เจอ โอ้โหโอ้โห ออกซ้ายเจอของ ออกขวาก็เจอของ โอเค ถ้ำ แล้วถ้ำขอโทษอยู่หลังน้ำตกด้วย นี่ อ้าว โอ้ นะครับ น้ำตกตรงนี้นะ อ่า ตรงไหนอ่ะ นี่นะ อ่ะ เป็น location ดูใน map หน่อย อ่า นี่คือ location ตรงนี้นะครับ ตรงเสา warp นะ คือคุณลงเสา warp มา เดี๋ยวหาเสา warp ก่อน นะ เสา warp ใช่ไหม เสา warp ปุ๊บแล้วออกซ้าย ขอโทษนะครับ เสา warp อยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่นะ เสา warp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 นี่ อ่า โอเค ก็เสา warp นะครับ ตรงนี้นะ คุณลงมาปุ๊บ นี่โดดหาน้ำตกเลยนะครับ ลงยาวเลย มา ปุ๊บ เข้าถ้ำนะครับ ก็จะมีแร่ให้ฟาร์มนะ ก็จุดฟาร์มนิดหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าแร่มัน spawn เกิดแบบไหนด้วยนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ไอ้เป้าหมายที่ผมจะให้หาเนี่ย หาเจอยังไม่เจอเลย ผมต้องตัดคลิปแล้วล่ะ เพราะบางทีมันก็ยาวเกิน อ่า เดี๋ยวก่อนนะ แร่ทำไม นึกว่าตีหมดแล้วเนี่ย ไม่ มันคลิปนี้จะมีสาระแต่ก็ไม่มีสาระนะ เดี๋ยว ใครมาเปิดเพลงติดเรทกันเนี่ย ก็ โอ้ย ไปลงถ้ำ จะกลายเป็นฟาร์มแร่ซะแล้วสินะ รู้สึกว่าทางเข้าเป็นทางเข้าโคคูนไม่มั้งถ้าจำไม่ผิดหรือเปล่า ชัวร์เลย ชัวร์เลย นี่จริงด้วย ก็นี่นะ ใครที่หาโคคูนใต้เขาไม่เจอนะครับ ก็ตรงนี้นะ ก็เข้ามากันได้นะครับ อ่านั่นไง โอ้ ขอให้ได้ตังค์เถอะพี่น้อง เยี่ยมไม่ได้ตังค์ <laughs> ได้ เอส จี ก็โอเค ถือว่าผมเจอได้ไหมเนี่ย <laughs> ก็สำหรับใครที่เจอไอ้กล่องแดงๆหน้าตาแบบนี้เมื่อกี้นะครับ ก็คุณสามารถตีเพื่อรับ เอส จี ได้นะ เอส จี ก็คล้ายๆเกม อ่า คล้ายๆตังครับ ตัง ตังแคสนะ เอามาใช้ในส่วนนี้ได้นะครับเนี่ย เอส จี ตัวนี้นะ เอาใช้ในส่วนนี้ได้นะ เป็นร้าน เอ็น พี ซี เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สู้ แต่ว่าไอ้กล่องนี้ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่จะ drop ด้วยครับ คือเงินนั่นเองนะ มันจะ drop เงิน อ่า เงิน เงิน เงินที่เราใช้ตีบวกตีอะไรเนี่ยครับ นะ ได้กล่องละ หนึ่งหมื่น นะครับ แต่ว่า อ่ะ มาอีกแล้ว ขอให้ drop เถอะ นะ แต่ว่า แต่ว่า นี่ไง มันจะได้แบบนี้เห็นไหม เห็นไหม หนึ่งหมื่น โอเค จบคลิปสักที โอ้ หากันตั้งนาน ก็ประมาณนี้ครับ นะ สำหรับคนที่ต้องการหาตังค์นะครับ ก็คุณก็อาจจะต้องสำรวจแมปนิดนึงนะ ก็สำหรับผมนะครับ มิชชั่นจีนะ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เนื่องจากคลิปมันยาวแล้วนะ คือมันจะเป็นคลิปฟาร์มแร่หรือฟาร์มตังกันแน่นะ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับ